โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ดอกไม้หลายหลายนี่เนาะ ดอกไม้ขอนข้าวเนาะ ดอกขอนข้าวเด้อเนาะ หรือว่าดอกงอนไก่เนาะ นี่ เป็นดงเป็นป่าเลยเด้อเนาะ พี่คนเนาะ ป่าหลายเลยเนาะ นี่ แดงเต็มหมดต้นเนาะ เห็นบ่ โอ้ งามหลาย งามหลาย โอ้ ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ เห็นบ่ เป็นงอนไก่เนาะ โอ้ หลาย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  นี่เนาะ โอ้ มีแต่ดอกใหญ่เลยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่า บักหลายเนาะ เป็นสวนเลยเด้อ นี่ เป็นป่า เป็นดง เป็นป่าเลยเนาะ งามหลาย งามหลาย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ลมพัดวีวีเนาะ โอ้